สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปี หกแปด นะครับ วันนี้ก็เช้าวันจันทร์นะครับเนาะเช้าวันจันทร์ คลิปนี้จะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ คลิปนี้เป็นหวยซองลับนะครับ มาแล้วนะครับหวยซองลับ ให้สีทางช่องครับเนาะเพื่อเป็นแนวทาง งวดนี้ บนล่าง สองคู่เน้นๆครับเนาะล่างสองคู่นะครับ บนสามคู่เน้นๆ หวย หวยประหยัดงบนะครับเนาะบนสามคู่ล่างสองคู่เท่านั้น เลขสวยมากครับเนาะเลขสวยมาก วันนี้วันจันทร์ก็มี ฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาด้วยนะครับเนาะ มีเวลาตัวแล้วที่ฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาตามลำดับนะครับเนาะถ้ามีเวลา แต่ถ้าไม่มีเวลาก็ ลงในช่องชุมชนให้นะครับเนาะ ช่องชุมชนก็ จะไม่เป็นคลิปนะครับเนาะจะเป็นโพยธรรมดา ลงแปะไว้เหมือนโพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับเนาะก็เลื่อนดูบ่อยๆครับเนาะถ้าใครสนใจแนวทางก็เลื่อนดูบ่อยๆ แล้วก็เจอนะครับเนาะแต่ต้องย้ำว่าต้องต้องเน้นว่าคนที่ติดตามเท่านั้นนะครับเนาะ คนที่ยังไม่กดติดตามก็ไม่เจอแน่นอนครับเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าใครสนใจแนวทางกดติดตามไว้นะครับเนาะกดติดตามไว้ เลื่อนไปเลื่อนมาเจอแน่นอนนะครับถ้ากดติดตาม แต่ถ้ามีเวลาก็จะลงคลิปให้นะครับเนาะลงคลิปให้ วันนี้วันจันทร์มีสามอย่างเลยครับเนาะ รัฐบาลไทยก็วันนี้วันสุดท้ายนะครับเนาะวันสุดท้ายแล้ว ใครยังมีข้อมูลก็หาข้อมูลกันนะครับเนาะรีบตัดสินใจนะครับ พรุ่งนี้ก็ศึกใหญ่ศึกเงินแสนที่หลายคนรอคอย ก็จะมาถึงนะครับเนาะพรุ่งนี้ หลังจากหาข้อมูลกันมาพอสมควรนะครับเนาะสองอาทิตย์โดยประมาณนะครับเนาะใครมีดีๆเด็ดๆก็จัดไปนะครับเนาะจัดไป ตามช่องทางที่ตัวเองถนัดนะครับ หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับเนาะเผื่อมีโชคมีลาภร่วมกัน ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับเนาะก็คลิปพาน้องนนท์มา เที่ยวที่ สถานตากอากาศบางปูนะครับเนาะ มาให้อาหารนกนางนวลนะครับเนาะนะครับ ให้แต่อาหารปลาอาหาร นกพิราบบ่อยแล้ว เปลี่ยนมาเป็นให้นกนางนวลมั่งนะครับเนาะเป็นบรรยากาศ วันนี้มาไกลหน่อยนะครับเนาะปกติอยู่แถวพระประแดงแถวป้อมพระจุลนะครับ นี่มาไกลหน่อยนึงก็ สนุกสนานกันไปนะครับเนาะที่จะมาเที่ยวได้แนวทางก็เลยในตัวเหมือนเดิมนะครับเนาะเน้นไปที่แนวทางเหมือนเดิม แนวทางก็จะมาเป็นเพียงแค่แนวทางเหมือนเดิมครับเนาะไม่ว่าจะเป็นน้อยลาวไทยนะครับเนาะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะครับเนาะตามตำรานะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิม ทุกเสียงทุกอาจารย์ก็เป็นเพียงแค่แนวทางครับเนาะการคาดคะเน งวดที่แล้วหวยซองลับไม่ได้ให้ครับเนาะถ้าจำไม่ผิดไม่มี งวดนี้หวยซองลับ ให้มาแล้ว เลขสวยครับเนาะเลขสวยรู้สึกจะไม่เหมือน ไม่ค่อยเหมือนใครเลยครับเนาะไม่เหมือนอาจารย์ที่ลงในช่องเลย มีบางคู่ครับเนาะที่เหมือนมีบางคู่ ไม่แน่นะครับเนาะตัวนี้อาจจะเป็นทีเด็ดก็ได้นะครับเนาะใครสะดวกจดจดไว้นะครับสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะ ลงให้แคปทุกคลิปนะครับ ก็ บนนะครับบน เจ็ดตัวเดียวครับเนาะบนวิ่งเจ็ดตัวเดียวเลย แน่นอนมากครับเนาะ น้อยเซียนน้อยอาจารย์นะครับเนาะที่จะให้ เลขเด่นเลขวิ่ง ตัวเดียวครับเนาะส่วนใหญ่จะมาสองนะครับเนาะ เลขวิ่งสองเลขติดสามอยู่ประมาณนี้ครับเนาะ บนเจ็ดตัวเดียวนะครับเนาะเจ็ดตัวเดียวเลยรู้สึกจะไม่เหมือนใครเลยครับที่ผ่านมาที่ลงในช่องบ่าวสารคาม จับคู่ให้สามคู่นะครับคือสองเจ็ด หกเจ็ด แล้วก็สองหกนะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ บนวิ่งเจ็ดตัวเดียวนะครับ จับคู่สองเจ็ด หกเจ็ด แล้วก็สองหกนะครับสามตัวคือหกสองเจ็ดนะครับ สามตัวชุดเดียวเลยหกสองเจ็ด เลขสวยนะครับเนาะ เจ็ดสองเลขก็ ถือว่าออกบ่อยนะครับเนาะหลักเจ็ดถือว่าเดินดีอยู่นะครับเนาะหลักเจ็ดแต่ก่อนเดินดีมากมีช่วงหลังๆหกแซงครับเนาะหกกับสามกับศูนย์แซงมา ก็ดูสิจะทวงคืนได้ไหมเจ็ดนะครับเนาะงวดนี้ สามคู่นะครับสองเจ็ดหกเจ็ดสองหกเน้นที่สองเจ็ดนะครับคู่เดียวเลย ขีดเส้นใต้ให้แดงๆนะครับเนาะสองเจ็ด สามตัวก็สองก็คู่ชุดเดียวนะครับเพราะสามตัวมีหกสองเจ็ดชุดเดียว เลขประหยัดงบนะครับเนาะ แล้วก็ล่างนะครับเด่นหกรองแปดนะครับล่าง เด่นหกรองแปดจับคู่ให้สองคู่เท่านั้นนะครับ คือหกหนึ่งแปดหนึ่งนะครับ หกหนึ่งแปดหนึ่งสองคู่เท่านั้น เลขสวยนะครับเนาะ หกหนึ่งแปดหนึ่งเป็นเลขที่ออกบ่อยนะครับอย่าลืมนะครับเนาะ เลขสวยสองคู่เท่านั้นนะครับเนาะสองคู่เท่านั้น สำหรับสายประหยัดงบน่าลุ้นมากนะครับเนาะ บนล่างครบถ้วนครับเนาะครบถ้วนสำหรับแนวทาง หวยซองลับนะครับงวดนี้ ทันนะครับเนาะทันยังพอหาข้อมูลทันนะครับเนาะ หาซื้อหาอะไรทันนะครับเนาะ วันนี้วันสุดท้าย ลอตเตอรี่น่าจะขายดีครับเนาะวันนี้ใครยังไม่ตัดสินใจลังเลอยู่วันนี้น่าจะจัดแล้วนะครับเนาะวันนี้ ส่วนบ่าวสารคามเรียบร้อยหมดแล้วเนาะทุกช่องทางเลย รอลุ้นอย่างเดียวครับเนาะมีโชคมีลาภรวมกันไหม วันที่หนึ่งมีต่างเที่ยวสงกรานต์ กลับบ้านด้วยกันไหมก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ ลุ้นไปด้วยกัน หลักเจ็ด ที่ผ่านมาจะบ่าวสารคามยังไม่เห็นครับเนาะในช่องบ่าวสารคาม ถ้าจำไม่ผิดยังไม่มีหลักเจ็ดนะครับเนาะ มีหลักเก้าหลักศูนย์ หลักหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ หลักห้าหลักสี่ประมาณนี้เห็นเยอะ แต่ว่า หลักเจ็ดนี่เพิ่งเห็นนะครับเนาะหลักเจ็ด แต่หลักหกยังเห็นนะเนาะหกกับหนึ่งยังเห็น ตรงกับเซียนทวีนะครับเนาะหกหนึ่ง ไม่แน่นะครับเนาะเลขเซียนทวีกำลังมานะครับเนาะเซียนทวี งวดที่แล้วหกหนึ่งเต็มเต็มนะครับไอ้สามสองเต็มเต็มนะครับเนาะพูดผิดสามสองเต็มเต็ม ที่เซียนทวีเขาให้หกหนึ่งนะครับเนาะ ไม่แน่นะครับเนาะไม่แน่ เลขชนกันอย่างนี้หลายเซียนหลายจารย์มาชนกันเป็นตัวเน้นเลยนะครับเนาะเป็นตัวเน้นเลย ไม่แน่นะครับเนาะเลขสวย ก็ประมาณนี้ครับเนาะก็ถ่ายคลิปเหมือนเดิมนะครับเนาะสำหรับคนที่ยังไม่เคยถูกหวยรวยเงินก็ ค่อยปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะปลดล็อกให้ได้ ไปถูกหวยรวยเงินไปด้วยกันบางคนไม่ถูกมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะตั้งแต่ปีหกเจ็ด ข้ามมาปีหกแปดยังไม่ถูกเลยครับบางคนบอก เฉียด เฉียวไปเฉียวมาครับเนาะตัวไหนใครว่าดีก็ พอซื้อตามเขาก็ไม่ออกนะครับเนาะประมาณนี้ วันนี้ค่อยปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะปลดล็อกให้ได้ ส่วนใหญ่หวยจะออกตัวที่เราไม่ค่อยชอบเนาะเราสังเกตดูนะครับเนาะตัวนี้เราชอบคัดแล้วคัดอีกได้ตัวได้ดังใจเนี่ย จะไม่ค่อยมานะครับเนาะ อันนี้อาการของคนไม่มีโชคนะครับเนาะจะไม่ค่อยมา จะมาตัวที่เราไม่ค่อยชอบนะเนาะสวนทางกัน วันนี้ค่อยปลดล็อกให้ได้ครับเนาะค่อยมาตัวที่เราชอบนะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะก็ฝากไว้แค่นี้นะครับทุกคนเฮงๆรวยๆเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ